บอกเลยไอ
มันเกิดเรื่องอย่างขึ้นละไหม
ไอบุญธรรมหักใหม่บ่ไอ
ลานางเอ๋ยความหักนี้ต่อน้อง ความหักนี้ต่อน้องดึงจองบ่มีหวัง ยันแต่ทางเฮาหวังบ่อาจเป็นไป ได้ มีแนวใดในใจน้องอดลองจากเว้าต่อพี่ ความหักห่วงสุดชีวิตบุญทำนี้ต่อน้องบอกฟ้องให้ผู้ไม่แทน แม้นสิทุกข์ยากแค้นก็ตามสร้างสิยอมตาย เจ้าเป็นป้าไอ้ายสิขอเป็นไส มันคู่กันเสมอ ดาม เจ้าเป็นทางไอ้ายสิขอเป็นหวย น้องสิจนไม่รวย ก็ตามแล้วบ่มีวัน สายไม่อุ่นเปรียบคือจันทร์ ย่านแต่ปันบ่หอดเจ้าย่านคนเฒ่าเพิ่นบอกมอง
พี่บุญเอ้ยความในใจของน้องมันเอาอังทุลันลาย ย้อนหักชายสุดชีวิตสายไม่มีแต่เพียงอาย หักอายหลายตายแท้ใด พอบังคับจิตใจให้เศร้าเว้ากับทาง พี่ ทางผู้ใหญ่บ่เห็นดีอีกสามวันข้างหน้าสิเอาน้องเข้าแต่งงาน เดชที่นายว่านั้นเศรษฐีหนุ่มทางเมืองหลวง เข้ามาทวงสัญญาส่วนบิดารับคำเลว บ่มีแนวสิขินใด น้องทนทุกข์ละทมใจบุญทั้งอายหาทาง ซอย พอเอาจริงบ่ยอมปล่อยบุญทั้งชายอายรับรู้ หาทางแก่แม่นซอยนางเอ้ยในเด้อ อาย ไอ้บุญธรรม เป็นความจริงบ่ลวงหล่อบิดาพอบ่ฟังไผ ทำตามใจตัวเองมาข่มเหงทั้งน้อง มองบ่เห็นทางแก่บุญธรรมชัยอายซอย คืนนั้นคอยอยู่สาบิดาเจ้าพอสิตามได้อาย
หมายความว่า ที่พ่อของ เจ้า สิ่งเจ้าแต่งงานเพื่อที่สิกีดกันเฮาสองคน บ่ให้ได้อยู่นำกันเป็นบ่ไหม
แม่นบ่อาย
ไหม ไหมฮักอายบ่
ไม่ฮักอาย เพราะว่าจะเป็นจังไดไม่ก็ฮักอายผู้เดียว
ถ้าจังสั่น อายสิพาเจ้าหนี หนีไปไกลที่สุด ไหม เจ้าหนีไปตายเอาดาบนาน้ำอายเนาะไหม
อายพาไม่ไปใส่ไม่ก็สิไปน้ำอายเพราะว่าไม่อยากอยู่กับอาย
ก่อนออกเดินทาง อายสิพาเจ้าไปขอพรเจ้าปูตา อยู่ทางออกหมู่บ้านของเฮานี่ดีบ่ไหม
ดีจ้าอาย
สาธุเด้อเจ้าปูตา ข้าพเจ้านายบุญธรรม ขอสาบานว่า สิฮักสายไหมแต่เพียงผู้เดียว และขอให้ความฮักของเฮาทั้งสอง อย่าได้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นด้วยเถิด ขอให้เจ้าปูตา โปรดรับรู้ถึงคำอธิษฐานของลูกด้วยเถิดสาธุ
สาธุเด้อเจ้าปู่ตา สายไหมขอสาบานว่า สิฮักอายบุญธรรมแต่เพียงผู้เดียว ถ้าหากความหักสิบ่สมหวังอีหลี ขอให้สายไหมตาย ตายซะดีกว่า เจ้าปู่ตาโปรดรับรู้ด้วยเถิดสาธุ ไป
นี่จะได้ว่าคุณทำ ป้าที่โมึงสิพาลูกสาวกูหนีไป เฮ็ดให้ ไปเอาตัวอีสายมาออกมาเดี๋ยวนี้
ไหม ผมกำนันครับ ผมขอแล้วครับ บุญธรรมกับสายไหม ทั้งสองคนหักกัน เดี๋ยวบุญธรรม สิเฝ้าไปบอกแม่ ให้มาสู่ขอสายไหมให้ถูกต้องตามประเพณี พ่อกำนันครับ เห็นใจบุญธรรมตัวครับ
บักบุญธรรม นั่นหนาของมึง ฮะ กับหนาของมึงสิมาเอาลูกสาวกู กูเห็นหน้ามึงย่ำ กูสั่งไว้ว่าแม่ของมึง ขนาดพ่อของมึงที่ตายไปเลย กูเห็นสั่ง กูสั่งของมึงเข้าใจวะ มึงจำใส่หัวกู ซาดนี้ มึงมาหวัง ว่าสิดูว่าลูกสาวของกู ถ้าเกิดมึงบอกฟังความกู กูเอาตายมันโคตรแท้ ทำไม สายมึง มึงกลับบ้านมาวันนี้มาดิ
ตายก่อนไหม
โอ้ตายตายตายโอ้ หลานบัว
มึงเรียนมาอย่างบักบุญครับ มึงได้ยินพ่อกูเว่าบ่ฮะ เพราะฉะนั้นนะมึง หามมาอยู่กับน้องสาวกูอีก บักคนสั่นต่ำบักจัดท่าน
โอ้ยผมบ่เคยมีความรักเอ้ยเด็กน้อยก็ฮักกันมากกันชั่วเขาคุยกันเราก็เลยเนาะ
หยุดนะมึงบอก มึงอย่าต่างเลยตัวเดียวเลย มึงน่ะ บอกหลานมึงให้ดี เทือนี่กูแค่สั่งสอน แต่ถ้ามีเทือสองแล้วสูตายมึงจำไว้
อะไร